จากคลิปที่แล้วนะคะที่ทุกคนอยากรู้ว่าเอ้ยเราหายไปได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราหายได้ยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเดินไปที่ฉากก่อน แบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้เราแค่เดินผ่านเฉยๆแค่นั้นเอง ระหว่างเดินผ่านตรงนี้ก็เดินปกติหรือไม่ก็วิ่งก็ได้ เสร็จแล้วก็โผล่มาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็เดินกลับไปค่ะ เมื่อเดินกลับไปแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดต่อภาพโดยใช้โปรแกรม CapCut ซึ่งในโปรแกรม CapCut นี้จะทำให้เรานั้นหายตัวไปในช่องว่าง แล้วก็โผล่มาอีกด้านหนึ่ง อยากรู้ยังไง ไปดูในโปรแกรมค่ะ
เริ่มต้นด้วยโปรเจกต์ใหม่ค่ะ จากนั้นไปตามหาคลิปที่เราต้องการกลับมา เมื่อได้คลิปที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ทำการเลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเริ่มต้นคลิป แบ่งฉากตัดคลิปที่ไม่ใช้ออกไป เสร็จแล้วเราก็ตามหาคลิปที่เราต้องการว่าให้ส่วนไหนหายไป จากนั้นไปที่ภาพซ้อนค่ะ ภาพนี้นะคะ เริ่มต้นที่ Overlay เหมือนเดิม ไปหาคลิปเดิมกลับมา จากนั้นเราก็ขยายภาพให้ขนาดใหญ่ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยจนกว่าจะเจอพื้นที่ว่างของต้นไม้นะ เมื่อได้ส่วนที่ต้องการเสร็จแล้วก็ไล่ภาพไปเรื่อยๆ เพื่อจะมาแทนภาพที่เราต้องการทับลงไป เราก็จะทำการ mask นั่นเอง เอาพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ให้เป็นกระจกเงาค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหมุนภาพค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มหมุนภาพให้ทับกับต้นไม้ เพื่อให้บริเวณนั้นนั้นเป็นส่วนที่เราจะปิดภาพในขณะที่เราวิ่งนั่นเอง ส่งออกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย